ซี โอ Works Present โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผม ครับผมผม newzkung กับเกม slendytubbies สาม ใน campaign demo นะครับ ก็คือเป็น เหมือนเป็น ปฐมบทเล่าเรื่องของภาคนี้นะครับ ก็คือออกมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกับสองภาคแรกนะครับ คือจะให้เล่นเหมือนเป็น บอกเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในภาคนี้ก่อนแล้วก็เหมือนระดมทุนให้บริจาคกันมาเพื่อช่วยให้คนสร้างเกมมีกำลังใจในการสร้างมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้ออกเกมนี้มาไวๆนะ ก็ผมก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการนำมานำเสนอแล้วกันนะครับ กับ slendytubbies สาม ว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ช่วงนี้กำลังรอ Five Nights at Freddy's สาม อยู่ภาคสามกำลัง เลขสามกำลังมาแรงนะช่วงนี้รู้สึก โอเค ก็ยังไม่มาสักทีมีเกมนี้มาพอดีกันเลยจัดไปเลยแล้วกันนะครับ มี setting ต่างๆนานา มีอะไรเนี่ย custom game คืออะไรเดี๋ยวไว้กันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่ม campaign หมดกันเลยแล้วกันนะ ว่าจะเจออะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ มาลุยเลยแล้วกันนะครับ กับ slendytubbies สาม นะ โอ้โหโอ้โหสวยขึ้นเยอะเลยว่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย จะ ยินดีต้อนรับสู่เทเลทับบี้แลนด์ฟุ้งฟริ้งอะฟุ้งฟริ้งเลย เย้ กราฟิกมันดูดีขึ้นนะ ดอกไม้เป็นดอกไม้อะ แล้วก็เป็น ซี อี โอ Work Present โอเค ก็พบกับ กราฟิกที่เลิศอลังการกว่าเดิมนะครับ slendytubbies สาม นะครับ ก็ รู้สึก map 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 เดียวกับที่ภาคแรกภาคสองเลยนะ แต่ว่าเอามาปรับให้มันดูดีขึ้นปะหรือว่ามันสว่างขึ้นเลยดูสวยขึ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ช่างเถอะครับ โอเค ไม่มีเทเลทับบี้ที่ ได้รับความรุนแรงจากเกมนี้นะจ๊ะ ยกเว้นดิปซี่นะเขาสมควรแล้ว ดิปซี่อะ ดิปซี่ ลาลาโอ้โหพี่ขาวกำลังนั่งมองจอนะครับ พี่ขาวคือตัวละครที่เราเล่นใช่ปะ แล้วก็เคลื่อนที่ในการกด W A S D ลูกศรก็ได้ โอเค ลูกศร โอเค กด shift วิ่ง กดคลิกซ้ายเพื่อ interact ก็คือคุยนะครับ shift วิ่งเหรอ shift shift วิ่ง เอ้า แล้ว shift วิ่งคือ อ๋อ โอเค เย้โอ้นี่มีเมาส์เรา <laughs> หลุดจอไปแล้วนี่สิชื่ออะไรวะ ตัวนี้ชื่ออะไรวะ ผม ผมไม่ได้คอ เอ่อ เทเลทับบี้ผมเลยไม่แน่ใจนะครับ <laughs> มันน่ากลัว <laughs> ขอดูหน้าชัดหน่อยสิควบคุม เอ่อ คุมยากว่ะ เดินช้าหน่อย โอเค โอเค นี่ให้ใครมาจ้องดูหน้า คือผมจะดูหน้าเนี่ยไม่ต้องซูมเข้ามาใกล้ๆ ดูหน้า อืม มีอุ้ยสำรวจดอกไม้ได้ด้วย What the interact ดอกไม้เหรอ ดอกไม้ โพอ๋อชื่อโพน่ารักอะ น่ารัก <laughs> สั่นทำไมเจ้าตัวเธอ ทิงกี้วิงกี้โพกลับมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเย้ ผมมีให้เลือกด้วย สวัสดีทิงกี้วิงกี้เออเออออกไปห่างๆนะสวัสดีทิงกี้วิงกี้ สวัสดีโพฉันหิวจังเลยอ่ะ มีเรื่องเหมือนเกม <laughs> Walking Dead เลยต้องรีบตอบฉันด้วยเข้าไปข้างในกันดีกว่านะไปกินคัสตาร์ดกันดีกว่านะจ๊ะ โอเคแต่เธอควรที่จะบอกลาลาก่อนนะ เธอเศร้านิดหน่อยทั้งวันเลยอ่ะอ้าวทำไมอ่ะลาลาเศร้าอะไรเหรอ ลาลาเป็นไรนะลาลาเดี๋ยวคุยทิงกี้วิงกี้เนี่ยไม่ได้ปะ เพื่อนสนิทฉันเองอ่ะ ทิงกี้วิงกี้ เพื่อนสนิทนายนี่ ไล่ฆ่าเราบ่อยนะรู้ปะ ตัวเนี้ยเออโอเค ลาลาเป็นไรเหรอลาลาโอ้ยทิงกี้วิงกี้เดินตามด้วยทิงกี้วิงกี้วิ่งตาม เกมมันน่ารักขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยอะไรปะอ๋อไม่มีอะไรโอเคคิดไปเองนะครับอ่ะลาลา ว่าไงลาลา โอ้หวัดดีพ่อฮ่าอายุโอเคเธอเป็นไรไหมเธอเธอโอเคหรือเปล่าต้องการจะเล่นกันไหมลาก่อนคืออะไร Do you want to play as Teletubby Slendytubby ไหม อยากเล่นเลยอ่ะทำไมไม่อยากเล่นล่ะเธอโอเคไหมอ่ะ ไม่ฉันฝันร้ายเมื่อคืนนี้มันเกี่ยวกับเรื่องพวกเราอะนะแล้วก็สิ่งที่ไม่ไม่ดีเกิดขึ้นอ่ะแต่ฉันจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกนะ จำไม่ค่อยได้หรอคือเหมือนว่าลืมความฝันตัวเองใช่ปะ ฟังดูน่ากลัวจังเลยอ่ะแต่มันมันแค่ฝันไม่ใช่เหรอก็พยายามลืมมันซะแล้วกันนะ <laughs> ได้ข่าวจำไม่ได้ไม่ใช่เหรอก็ลืมไปซะ โอเคอ้าวเออบาย ใช่ <laughs> อ้าวกำเอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวนะมีลูกบอลนั่นอะไรวะสีสีเหลืองๆนั่นน่ะเอ้ยเดี๋ยว นี่อะไรวะคือพิมพ์ได้ข้างบนคือข้างแถวข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ มีคลิกซ้ายคลิกขวาได้คืออะไร <laughs> ไม่แน่ใจช่างมันเถอะอะไรเนี่ย เตะบอลลาลา บอลลาลาได้เลยเห็นนะเออฮะเดี๋ยวผมต้องไปเตะเหรอ เตะมาให้ ลาลาปะ <laughs> โอ้ระบบเกมนี้แปลกขึ้นเยอะเลยแฮะอ่ะเตะบอลลาลา ไปไหนอ่ะ อ๋อเดินไปไหนอ่ะมันเดินเองวันนี้ <laughs> พระอาทิตย์นี่หว่า สวัสดีพระอาทิตย์เตะบอลตีเตะบอลเตะบอลเตะบอลลาลาเตะดิวะ ไปไหนเนี่ย ไม่เตะวะเดี๋ยวเตะดิเตะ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 บอลลาลาจะไปไหนวะ บอลเดียวเตะบอลลาลาจะเดินไปไหน คืออะไรผมไม่เขาคุมมันเดินนะเดี๋ยวนะมีทางอื่นไปปะไม่น่ามีนะมันก็มีให้เตะบอลลาลาเดี๋ยวดอกไม้ดอกไม้ต้นดอกนี้มีอะไรปะ ก็ไม่มีอะไร interact ได้นะครับมีดอกไม้ดอกนี้มันคือมันมุมมองกล้องแปลกๆอ๋อนี่ไงทางเข้าบ้าน พระอาทิตย์สวัสดีจ้าเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะ เข้าได้ปะเข้าไม่ได้เดี๋ยวนะมันล็อกปะอย่างนี้คือล็อกใช่ปะ เอ้าได้นี่หว่า enter house อ่ะช่างช่างหัวบอลแล้วกันนะผมเตะไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไมโอ้โหนี่ฐานทัพลับของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องทำคัสตาร์ดอ่าฮะฟุ้งฟริ้ง ฐานทัพที่ฟุ้งฟริ้งน่ารักอันนี้มี โลงศพนะครับที่นอนของ ของเทเลทับบี้ทั้งสี่ตัวโอเคฝั่งนี้มันแนวดีกว่ากราฟิกเปลี่ยนไปเยอะเลยมีเชือกเอาไว้รัดคอคนนะครับแล้วก็ไฟฉาย อ่ะหยิบไฟฉายได้ปะ ใช้งานได้อยู่แต่ไม่ต้องการตอนนี้หรอกนะ <laughs> ไว้รอมืดก่อนอะไรอย่างงี้ค่อยใช้ครับ ไว้รอเอ่อผีบุกก่อน อุ้ยเดินขึ้นได้ด้วย เย้ ไปดูที่ฝั่งซ้ายมีอะไรปะแล้วมุมกล้องเปลี่ยนก่อนดีวะมุมกล้องมึงไม่เปลี่ยนแล้ว ลำบากมากเลยว่ะคือเกมนี้มุมกล้องมันแปลกๆว่ะครับ <laughs> คือมันไม่ไปตามที่เราต้องการมันแบบไปโหโคตรไกลเอ้ยเอาวันดีดิฟซีเป็นไรอ่ะดิฟซี นั่งทำอะไรเหรอตกเบ็ดแล้วไม่ใช่เฮ้ดิฟซีเฮ้ เจอหมวกของเธอหรือยังอะไรวะหมวก เธอรู้วิธีที่จะเปิดเครื่องคัสตาร์ดหรือเปล่าอ๋อปิดอยู่แล้วเนี่ยเจอหมวกหรือยังไม่หิวด้วย มันหายไปนานแล้วนะฉันก็หาไม่ฉันจำไม่ได้ว่าฉัน มันหาที่ไหนหรอกนะจ๊ะตัวเธอดิฟซี แต่เธอก็เจอเหมือนเหมือนที่เคยเจอแหละนะ โอเค ถ้าเกิดเธอทำคัสตาร์ดได้แล้วก็ทำให้ฉันหน่อยด้วยนะคือตอนนี้เธอทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมันมีให้เรียกว่า มีให้เรียกว่าถามมิดทำยังไงใช่ไหมอุ้ยอ๋อลอยขึ้นเฉย ไปข้างหน้าปะต้องไปข้างหน้าปะเดี๋ยวนะมันลอยขึ้นเฉยงง อ่ะข้างหน้า custard machine ไม่มีพลังงานโอเคเข้าใจแล้วอ่ะคุยกับดิฟซีใหม่อันนี้ปุ่มอะไรเนี่ย มีปุ่มด้วยอ่ะปุ่มพลังงานใช่ไหม <laughs> ชัดเลยเปิดเครื่องแป๊บ นี่พลังงานมาแล้ว เดี๋ยวเราทำคัสตาร์ดแล้วต้องถามใช่ปะเขาทำไงไม่น่าไม่น่าถามแล้วนะแต่แต่ลองถามดูแล้วกันนะดิฟซี คัสตาร์ดทำงานยังไงใช่เราต้องกดปุ่ม on ที่ด้านขวาของฉันเนี่ยนะเอ้ยขวาของเธอเลยนะ โอเค รับทราบ อ่ะฉันจำได้แล้วตอนนี้ขอบคุณมากนะจ๊ะโอเคกดเรียบร้อยแล้วจ้าทางนี้มีอะไรป่ะดูซิสำรวจให้หมดนะครับ เราไม่เห็นตัวเราเลย นะครับบนนี้มันขึ้นยังไงมีปุ่มกระโดดป่ะเนี่ยไม่มีปุ่มกระโดดนะครับ คือจะขึ้นข้างบนได้ป่ะตรงเนี้ยเออปีนขึ้นไป <laughs> อยากให้มันปีนขึ้นไปแต่รู้สึกลำบากช่างมันเถอะดิฟซี่ thank you <laughs> ไม่ใช่ดิฟซี่ thank you วิงกี้โอเคพลังงานมาแล้วนะจ๊ะทำคัสตาร์ดกินด้วยกันไหม มาเลยโอ้โหอุ้ย นี่วิธีทำเหรอโอ้โอเครื่องมันพังแล้วอ่ะ ต้องซ่อมมาแล้วล่ะนะซ่อมเหรอ เร็วๆเข้าฉันหิวมากเลยอ่ะไปที่อุปกรณ์กล่องอุปกรณ์สิ กล่องอุปกรณ์เหรอ นี่มันเกม <laughs> slendytubbies แน่เหรอเนี่ยมันมัน เป็น intro ที่เอ่อฟุ้งฟริ้งน่ารักมากกล่องอุปกรณ์นี่ปะนี่ไง Toolbox โอเคเมื่อกี้ไม่เห็น นึกว่าเป็นแค่กล่องประกอบฉากโอเค move cursor here to view inventory อ๋อข้างบนคือ inventory โอเคเข้าใจแล้ว อ๋อเรื่องซ้ายขวาคืออย่างนี้นี่เองเฮ้ยแล้วภาคนี้มันจะเล่นยังไงวะ มีอย่างนี้ด้วยเหรออืมแปลกแฮะเราต้องเล่นอะไรที่มันเหนือเหนือความคาดหมายนะครับ อ่ะซ่อมเครื่องจักรสารต้องใช้อุปกรณ์ เอ่อแล้วใช้ยังไงวะเลื่อนมาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ลากใส่อ่ะโอเค เย็ดดึงออกมาจากเอาหน้าท้องอีกกับคิดว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่เป็น เป็น คิดว่าตัวเองเป็น <laughs> โดเรมอนหรือไงเนี่ยอะไรเนี่ย ทำคัสตาร์ดให้พวกเราหน่อยพวกเราหิวมากเลยอ่ะอ่าฮะ ทำคนเดียวเลย <laughs> แล้วดิฟแล้วแล้ว ทิงทิงกี้วิงกี้ก็น่ากลัวไปปะ <laughs> ใช่ใช่เลยฉันคิดว่าฉันทำให้ตัวเองก่อนนะแล้วก็ให้พวกนายด้วยนะ อ่าฮะ แล้วเรียบร้อยยังจ๊ะทำคัสตาร์ด นั่นเสร็จทำเราพูดออกมาเนี่ย ใครตดหรือเปล่าเนี่ยหรือใครใครขี้อะไร มันพร้อมแล้วนะจ๊ะที่จะทำให้พวกเราเพื่อนของพวกเรานะจ๊ะโอเค ให้ใครวะ แคลรี่อะคัสตาร์ดอ่ะก็ถือดิถือสิจ๊ะถือยังโอเคคัสตาร์ด ให้ใครดีให้คนที่หิวก่อนแล้วกันนะ เอ่อดิฟซี่กินก่อนเลยจ้าเธอหิวใช่ปะหรือหิวทุกคนวะ เอาไปเลยดิฟซี่ ขอบคุณมากนะโพอย่าลืมของตัวเองด้วยนะจ๊ะเธอต้องเธอต้องหิวแน่ๆเลย อ่าฮะ โอเคมันโอเคมันหายไปแล้วครับ ก็คือทำค่อยๆทำทีละอัน นี่คือ gameplay ของมันใช่ไหมเนี่ย อ่าปลดปล่อยออกมา เป็นน้ำเป็นของเหลว <laughs> สีสีชมพูชมพูฟุ้งฟริ้งอ่ะอ่าทำให้อีกคนหนึ่งนะจ๊ะโอเคแล้วเอาให้ เพื่อนสนิทก่อนดีหรือให้ ให้โพก่อนดีวะเอ้ยให้ลาลาก่อนดีกว่าให้โพให้ละให้ทิงกี้วิงกี้ก่อนก็แล้วกันนะเอาไม่ให้อะ โอเคผมต้องเอานี่มาลากลากให้ทิงกี้วิงกี้โอเค เอาไปอย่าอย่าโกรธกันนะ <laughs> อย่าทำหน้าตาเหมือนกับพักพักแรกพักสองนะจ๊ะขอบคุณมากโพ ฉันขาดเธอไม่ได้นะนะเนี่ย ทำเองไม่ได้เลยยังไงวะ ต้องมานั่งทำต้องมายืนทำให้ทีละคนเนี่ย คืออะไรคือแบบมาช่วยกันกดหน่อยไม่ได้เลยไงคือหิวกันมากขนาดนั้นเลยเลย โอเค แล้วมันของเหลวสีชมพูนี่มันคืออะไรกันแน่ เออช่างมันเถอะโอเค ลาลาอย่าเศร้าไปเลยนะลาลากินซะลาลาจะได้สดชื่นนะจ๊ะชุ่มคอโอ้สวัสดีโพ เอาอะไรเนี่ย Comfort Insult อ่ะสนับสนุนเธอหน่อย มันเกิดขึ้น ดีขึ้นสิลาลาฉันทำคัสตาร์ดมาให้เธอกินนะจ๊ะได้รู้สึกดีขึ้นน่ะ ขอบคุณมากนะโพเพื่อนแท้ของฉันนะจ๊ะ ลาลารู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย อือฮึ โอเคกินเองบ้างนะครับ โอเค อ่า มึงก็ทำให้ตัวเองแล้วนะจ๊ะคัสตาร์ดทับบี้เนี่ย ว่าเดี๋ยวทำไมมัน fade หายไปตอนนี้ สิบชั่วโมงต่อมา วอด โอ้ใช่ภาคสองมันบอกว่าคัสตาร์ดมีมีพิษใช่ปะ ชิปเป่งแล้ว <laughs> แล้วมันท่านอนอย่างนี้เลยเหรอฉันหลับไม่ลงเลยอ่ะโอ้โหนอนลืมตาตื่นอย่างนี้เลยเลย แอบยองขวัญเบาๆนะครับเนี่ยทำไมมันลงข้างล่างต่ำจังวะ อุ้ยเสียงอะไรวะ เอ๊ เฮ้ย ทิงกี้วิงกี้ไปไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ดอกเถอะ <laughs> มาแล้วครับ แล้วไงตื่นเหรอลุกขึ้นตื่น โหทำอะไรอ่ะ ทิงกี้วิงกี้ จะไปไหนกลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้มันดึกแล้วนะ ทำเครื่องจักรพังหรือไงอ่ะ มันดึกแล้วนะ วอด เดี๋ยวก่อนเธอจะไปไหนอ่ะ วอดคือถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องคือทุกคนตายหมดนะครับยกเว้นทิกกี้วิงกี้ที่ กลายเป็นผีใช่ไหมเพราะผมจำได้ว่าตัวอื่นถูกแขวนคอถูกเป็นศพที่ เอ่อชายหาดนะครับในในภาคแรกอ่ะ อันนี้มีอะไรอ่ะ บุคคลหนึ่งให้ตื่นกับตามทิกกี้วิงกี้ไปคนเดียวโอ้ เออ ทุกคนได้ตื่นกันกันนะ พวกนายตื่นนะทิงกี้วิงกี้ทำเครื่องคัสตาร์ดพังแล้วแล้วก็หนีไปด้วย ฮะทำไมอ่ะอะไรเนี่ยทำไมเหรอ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฉันฉันเป็นห่วงอ่ะพวกเราควรไปดูเขาหน่อยนะ โอเคไปเอา ไฟฉายแล้วก็ไปทำงานกันดีกว่า ไปทำงานกันดีกว่านะแล้วก็จะได้จากเอ๊ะเอาไฟฉายที่อยู่ตรงที่ทำงานก่อนแล้วกันนะแล้วก็ไปหากันดีกว่านะ พวกนายไปกันเถอะนะฉันรอที่นี่กันนะเพราะว่าฉันง่วงอ่ะ <laughs> อ้าว ซะอย่างงั้นเดี๋ยวนะ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ยโหโคตรมืดเลยว่ะ อ้าวกรรมคือ ไปคนเดียวเหรอครับ ไอ้ยาเดี๋ยวนะแล้วไฟฉายโอเคอยู่นี่ อ่ะหยิบไฟฉายขึ้นมานะครับ โว้ โอเคไม่ได้ตามหาทิกกี้วิงกี้แล้ว เองแน่ใจว่าตามหา โพหูแม่งแค่นี้ยังหลอนเลยวะ อ๋อโอเคสองหน้าพวกนี้แม่งไง ลาลาตื่นเอ้าใครวะเนี่ย แล้วนอนอยู่คนนึงนะครับ เอ่อเมื่อกี้ใครไปวะลาลาหรือว่า จำชื่อไม่ได้ใช่ไหม ทิงกี้วิงกี้ดิฟซีลาลาโพ ดิฟซี่ใช่ไหมเธอคือใคร เธอคือใครผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษผมไม่ใช่คอเททับบี้ผมเลยจำไม่ค่อยได้ อ่ะเดินผ่านเฉย โอเคค่อยๆเดินไปในความมืดนะครับหืม เอ้าเฮ้ยกดชิปวิ่งไม่ได้ คุณพระ เราจะรีบไปไหนเนี่ยรีบไปไหน รีบไปไหนโอ้โห ลาลารอเขาด้วยลาลาคือมันวิ่งไม่ได้คือมันเคลื่อนที่ไม่ได้เลย ทิกกี้วิงกี้อยู่ไหนอะลาลารีบไปสิวะลาลาหลุดตามไปแล้วครับ คุณพระคือผมเดินคือผมเดินซ้ายขวาไม่ได้นะครับผมเดินเนี่ยตรงกับถอยหลังกลับมา จะไปทางขวานะไปดูเขาทางริมแม่น้ำเธอไปทางซ้ายนะ ริมแม่น้ำนั่นไงแยกกันแล้วครับ โอเคใช่ผมจำได้ดิฟซี่ตายตายที่บ้านเออฮะโพตายที่ต้นไม้แล้วก็ลาลาตายที่ <laughs> แม่น้ำนะครับ ทะเลสาบอะ โอเค เราอยู่ที่ต้นไม้แถวๆบ้านเราก็จะโดนแขวนคอ <laughs> ใช่ไหมนั่นก็ต้นไม้ต้นนี้ คนดูแถวๆนี้หน่อยนะแถวๆนี้เหรอเนี่ยต้นนี้เลย ต้นนี้เลย คัสตาร์ด มีคัสตาร์ดด้วยอ่ะกด shift วิ่งได้โอเคตอนนี้ คัสตาร์ดนี่คืออะไร อะไรเหรอ มอง ทับบี้คัสตาร์ดมาอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ ทิงกี้วิงกี้มาอยู่ที่นี่ด้วยคิดว่าฉันควรจะไปเช็คที่แม่น้ำก่อนนะ เออฮะ ทางไหนวะ อุ้ยอ๋อเดินไปเองโอเค จะเป็นเรื่องราวก่อนเหตุการณ์ Slendytubbies ภาคแรกนะครับ มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ปฐมบทนะครับ แล้วก็เหมือน เล่าเรื่องย้อนอดีตไปนี่เป็นเป็น ช่วงนี้เกณฑ์ออกแนวนี้เยอะนะเนี่ย แต่ก็ดีแล้ว โอเค รีบวิ่งไปดีกว่านะ <laughs> โอ้ขอบคุณมากที่บอกทางไหนนะครับ ชัดเจนนะ คือเราไม่ต้องหลงไม่ต้องกลัวหลงทางนะครับ มันบอกเลยว่าทางไหน โอเค เดี๋ยวเราจะไหลไปข้างนอกเผื่อเราจะเจอ Easter egg บางอย่าง มีอะไรปะ มีอะไรนอกจากนี้ปะเอาไม่ได้ <laughs> บล็อกทางเลย คือมันติดนะครับ เดินไปต่อไม่ได้ ขอบคุณมาก โอเค ไปทางนี้ก็ได้จ้ะ lake จ้ะ ริมชายหาด ริมแม่น้ำ ริม เออเขาเรียกว่าอะไร ทะเลสาบครับ lake โอเค มันต้องมีอะไรแน่นอนค่ะ ไม่กล้าวิ่งต่อแล้วค่ะ สวัสดีครับ ลาลาอยู่ไหนลาลา อุ๊ยโพทิงกี้วิงกี้ เกิดอะไรขึ้นกับลาลานะ เด้งขึ้นมาปะเนี่ยลาลา เธอโอเคหรือเปล่า โอ้สวัสดี โอ้คุณพระช่วย เขาเลยตามฉันอยู่ ฉันต้องหากลับไปที่บ้านเดี๋ยวนี้เลย กลับไปที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยเอาวัดเด็กกดผิด กดผิด กดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นแคตตาล็อกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the hell เดี๋ยวทับบี้เฮาเดี๋ยวนะหันหลังได้ปะ อยากเห็นข้างหลังอ่ะ เห็นข้างหลังอ่ะ อ้าวโพได้ มันจะมองข้างหลังเฉยๆ อย่าบอกนะเริ่มใหม่ อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่ ทิงกี้วิงกี้ เริ่มใหม่ตรงนี้โอเค คือมันไม่ให้เราอ่ะนอกนอกทางนะครับ แต่ก็ดีแล้วเมื่อกี้นี้มัน ผมไปโดนปุ่มข้างบนของเว็บนี้มันเลยเด้งขึ้นมาเฉย โอ้คุณพระช่วย กลับบ้านเลยครับพี่เฮาเดี๋ยวนี้เลย เขาได้ตามฉันมาฉันต้องกลับไปที่บ้านเร็วๆเร็วๆเลย จ้าเร็วๆไปโอเค ตรงเวครับรอบนี้ การจะหันมาดูหน่อยว่าตอนนี้ได้ตามอยู่หรือเปล่าไล่ตามจริงด้วยว้ายว้ายมันดักหน้าเฉยตกใจ ไปบอกไล่ตามไงมันมันดักหน้าได้ไงวะ วิงกี้ ขี้โกงอ่ะ เมื่อกี้ตกใจจริงนะคือผมไม่คิดว่ามันจะโผล่ข้างหน้าผมคิดว่ามันจะโผล่ข้างหลังไง โอ้ยสะดุ้งเลยอ่ะ สะดุ้งเลย ดุ้งเลยไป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 รีบๆไปอย่าค้างนาน เดี๋ยวนะผมต้องดูดีๆแล้วรอบนี้ อย่าตายเยอะกว่ารอบอย่าอย่าสามครั้งนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มาทางนี้เมื่อกี้เห็นเทเลทับบี้อู้นั่นไงเจอแล้ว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  โอเคตรงไปได้รอบนี้ไม่น่าเจอแล้วครับดูดีๆเผื่อเจอเผื่อเจอเดี๋ยวเมื่อกี้มันมาด้านหน้าเราแล้วไม่น่ามีเกินสองตัวมั้ง สองตัวนี้ก็ไม่ใช่เลยอะ โอเคโอเค เทเลทับบี้เฮาอยู่ตรงหน้าตรงนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยมันไกลจังวะ ไกลจังวะ บ้านกดผิดอีก อย่าไปคลิกขวาดิ วิ่งไปสู่บ้านเทเลทับบี้เฮา ที่อยู่เบื้องหน้าไหนวะไม่เจอบ้านแสนรัก โอ้เอาไกลมึงมอง first view เฉยอ้า ดีฟซีหัวหลุด โอ้ไม่เกิดเกิดอย่างนี้ขึ้นได้ยังไงอ่ะ บางอย่างต้องผิดพลาดแน่ๆเลยกับคัสตาร์ดนั่นน่ะอ่าฮะ ไวท์ทับบี้คือคุณตัวเราเองโอเคแล้วมันเดินเองนะครับตอนนี้สวัสดี ต้นไม้ต้นนั้นมันอะไร กดขวาค้าง อ้าวไม่บอกกันก่อน กำลังงงๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคเอาใหม่ใหม่เอาใหม่ใหม่อีกรอบหนึ่ง กดขวาค้างนี่คือกดขวาที่กดปุ่มดีได้ใช่ไหมเดี๋ยวกดต้องกดขวาดี โอเคไม่เป็นไรเราก็เป็นเหมือนวิธีเล่น แบบเนื้อเรื่องใหม่นะครับออกมา ได้ประหลาดมากต้องลองดูแล้วกันนะมากดขวาค้างกันนะ อ่า มา ตั้งท่ารอขวาค้างโอเค วิ่งหนีไปซะหนีออกจาก ทิงกี้วิงกี้ขึ้นไปปีนหินขึ้นไปเย็ด ระบบเกมแม่งแนวขึ้นเยอะ แนวประหลาดมากเลยครับ วิ่งหนีไปซ้ายเต็มที่ไปสู่ต้นไม้ต้นนั้นที่โดนแขวนคอเอานั่นไงขึ้นขึ้นขึ้นปีนขึ้นไปโอ้โห ผมตีลังกาหนึ่งตลบเย็ด ไอ้ดูเท่ดีว่ะ แนวเกมนี้มันลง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 เลยวะขึ้นหันหลังอ๋อหันหลังหันหน้าโอเค หันดูเพื่อฉันตามอยู่นะจ๊ะ วิ่งหนีไปสุดเต็มที่ไปไหนไม่รู้ สุดแดนนี้มันก็ไม่ไปอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่มีอะไร แค่ขาวๆอ๋อนั่นมีนี่ว่าอะไรวะเนี่ยอ๋อท่อที่เมื่อกี้ส่องขึ้นมาเห็น อ๋อมันคืออ้าวชิบหายชิบหาย เอ้ยมีหลบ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  อ๋อต้นไม้นี่หลบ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 อืม วิ่งไปไหนวะเนี่ย วิ่งไปไหนต่อโอ้โหรู้สึกมันเหมือนลอย ต้นไม้ต้นนี้มัน หมดทางแล้ว ฉันต้องเอาคัสตาร์ดที่เหลืออยู่มา ค้นคว้าซะว่าเกิดอะไรขึ้นผิดปกติกันแน่และและป้องกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ให้ได้ แล้วก็ล่าสุดมันอ่านไม่ออก อะไรวะน่ะช่างมันเถอะครับโอเค slendytubbies สามกำลังจะมาแล้วคุณปลดล็อก ภาษาโดชนะครับภาษาโดชคือภาษาอะไรวะ แล้วจะ ไอ้นะเจ็ดบาทคอนเทนนิวคืออะไร เออฮะ เหมือนว่ามันจะมีภาษาให้เราเลือกตอนในหน้าแรกใหม่นะครับ จะ <laughs> เลือกภาษานั้นไปทำไมอ่ะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ โอเค ก็ สำหรับ นี่ก็อย่างอื่นก็ยังไม่ได้เพราะมันเป็นแค่ demo ครับ ก็จะมีในโหมดของเนื้อเรื่องกันต่อ character ก็คือถ้าเกิดว่าเกมมาแล้วก็จะเล่นแบบเหมือนภาคแรกภาคสองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ campaign ในการโปรโมทเกม slendytubbies สาม ว่า เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างงี้ป้าก็เดี๋ยวภาคแรกก็ ก็น่าสนใจมาก โอเค ก็ไว้ ตัวเต็มมาเมื่อไหร่ก็จะเล่นกันให้ดูนะครับ โอเค ขอบคุณที่ตามชม slendytubbies สาม นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปก็ติดตามชมได้ในchannel ผมเลยนะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่ The Story มีเรื่องราว Moron What the Moron ใช่เหรอ pimp character เลือกตัวละครแล้ว pimp เฉย คืออะไร เร็วมาก เร็ว ปานกลาง สูง ว้าว